ก็มีโอกาสเที่ยวไปเที่ยวมานะครับ อันว่าที่กลับหนองบัวแดงนะครับก็ว่าที่แวะถ่ายบรรยากาศวัดเขาจอมจ้องอยู่ในอำเภอบ้านข่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่เนาะครับก็มีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมาก็หลายรอบนะครับยังบ่มีเวลาได้แวะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าภาพมุมสูงของวัดเขาจอมจ้องเป็นจังไดแน่อันนี้เฮาก็เดินทางมาถึงหน้าอบตแล้วนะครับอบตภูแลนคานะครับจะอยู่ตรงข้ามกันเลยกับวัดเขาจอมจ้องเนาะนี่อู้แต่ว่าที่ได้ถ่ายให้เบิ่งบ่น้อเนี่ยครับเพราะว่าฝนตั้งเข้ามาอีกแล้วพี่น้องตอนแรกว่าเที่ยวบินโดรนจากน้อยพี่น้องเอาโดรนมาบินจากน้อยมาเบิ่งภาพบรรยากาศนี่ครับนี่บรรยากาศเก็บภาพมาฝากนะครับก่อนฝนที่ตกเด้อเนี่ยพี่น้องก่อนฝนที่ตกผมก็เอาโดรนขึ้นถ่ายเบื้องนี่ขึ้นหน้าอบตภูแลนคานะครับทางนี่จะออกไปพูนครับบ้านไม้ห้วยองท้าแล้วก็ออกหนองบัวแดงได้ออกภักดีชุมพลได้นะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะถนนเส้นนี้ก็มาจากบ้านข่าวนะครับมาจากบ้านข่าวถ้าเฮาตรงไปพูนกับพูนละออกไปบ้านใหม่ห้วยกนทานะครับอันนี้ก็ช่วงบริเวณหน้าอบตภูแลนคานะครับผมว่าจะมาเก็บภาพบรรยากาศวัดเขาจอมจ้องให้พี่ให้น้องเบิ้งหน่อยครับเบิ้งบรรยากาศนี่คืออบตภูแลนคานะครับจะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับนี่วัดเขาจอมจ้องก็อยู่บนเขาเลยครับถ้าเขาเหลียวมาจากวัดหลวงปู่จื้อนะครับหรือวัดเขาตะเงาะจะเห็นวัดนี่เป็นตะงานเลยครับเพราะว่าเพิ่นตั้งอยู่เทิงเขาพอดีเลยครับสำหรับพระธาตุเขาจอมจ้องเนี่ยจะอยู่เทิงเขาพอดีแล้วก็อยู่ระหว่างช่วงเขาขาดพอดีนะครับช่วงเขาขาดระหว่างภูแลนค้ากับเขาบางเหยนะครับจะอยู่ระหว่างกลางๆพอดีนะครับถ้าเลี้ยวมาจากทางบ้านละวีเนาะบัดนี้ฝนที่ตกก็เลยได้เอาโดรนลงมาเนี่ยพี่น้องเลยบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศแบบสามร้อยหกสิบองศามาฝากพี่ฝากน้องนะครับก็เลยได้เอาโดรนลงแล้วก็เดินทางต่อไปหนองบัวแดงเนาะครับ นี่ก็คือเส้นทาง บ้าน ห้วยน้ำคำนะครับบ้านห้วยน้ำคำอู้ฝนตกลัดทางแท้เลยนะครับมื้อนี้บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมาพร้อมพี่น้อง นี่ครับก่อนถึงบ้านปากห้วยเดียเนี่ยพอเขาลงเขามาจากน้อยนะครับ ใกล้ถึงบ้านปากห้วยเดียแล้วก็เบิ่งฝนตกลัดทางมาเนี่ยเสียกันฝนก็บ่ได้เอามาเนาะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องเบิ่งช่วงฝนตกว่าเป็นยังไงแน่นะครับนี่บรรยากาศก่อนฝนตกเนาะ บ่ได้เอาเสียมาก็ขี่พาฝนไปเลยพี่น้องขี่พาฝนกลับหนองบัวแดงเลย นี่ครับภาพบรรยากาศมาฝากนี่นะครับตกแห้งอีหลีพี่น้องตกแห้งคัก ก่อนถึงบ้านปากห้วยเดียเนี่ยช่วงว่างเขาขาดพอดีเนี่ยพี่น้องฝนตกบักย่างแห้งเลย ก็ขี่พาฝนไปจังซี่แหละครับเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาอยู่หนองบัวแดงเอาเนาะ ก็ขับไปเรื่อยๆเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมานำเนาะครับก็เสียดายอยู่ เอาเสื้อกันฝนมาก็ที่บ่เปียกเนาะครับ บ่เปียกก็ พอทุเลาได้เนาะครับสำหรับเสื้อกันฝนก็ได้ นี่เขาก็ขี่พาฝนไปมันตกมองเดียวนะครับตกทางข้ามบ้านปากห้วยเดียเนี่ยน้อยเดียวเนี่ย กวนฝนอีหลีนะครับเพราะตกกวนฝนตกแห้งฝนได้พี่น้องตกจนเปียกคักอีหลีเนี่ย นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกนะครับเขาขี่พาฝนมาแล้วก็สิได้บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าต้องขับระมัดระวังแน่อย่างน้อยครับระวัง ถนนมันลื่นนะครับผมขี่พามาทางพูนนะครับตกน้อยเดี๋ยวอีหลีเนี่ยฝนก้อนขี้ฟ้าน้อยๆนะครับตกลัดทางเขาซื่อๆนะครับ วันนี้ วันนี้มาถึงขากลับนะครับกลับตอนแลงอะฝนตกหม่องเก่าอีกแล้วครับทางข้ามปากห้วยเดียเนี่ยเบิ่งรอเบิ่งว่ามันสิตกลัดทางเขาบ่ อันนี้ขากลับแล้วเด้อพี่น้องมาถึงบ้านปากห้วยเดียแล้วเบิ่งบรรยากาศบ้านปากห้วยเดียก็สิประมาณนี้แหละครับ ภูเขาจะเป็นแบ็ค ถ่ายรูปอย่างสวยเลยสำหรับบ้านปากห้วยเดียเนาะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเทือกเขาพังเหยเนาะครับเทือกเขาพังเหยอยู่ทางหน้าเขาเนี่ยครับ ถ้าจังฝั่งซ้ายนี่ก็ที่เป็นภูแลนคาเนาะครับนี่คือภูแลนคาครับ นี่คือภูแลนคาเนาะครับอยู่ทางหน้าเขานี่ อันนี้ถ่ายอยู่บริเวณบ้านปากห้วยเดือเนาะครับ นี่บรรยากาศโอ้ก็ตกผ่านไปแล้วเนี่ยดีน้ำอยู่เนี่ยนะครับฝนตกผ่านไปแล้วถ้าตกซ้ำอีกก็ได้หนาวฮอดบ้านอีกได้ป่ะเนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกครับ กับบรรยากาศสดชื่นมากพี่น้อง เพิ่งตกไปใหม่ๆครับถ้าผมมาเร็วกว่านี้อาจจะฝนตกเปียกอีกรอบสองครับเพราะว่าขาไปก็ที่ตกห้ำอีกขากลับก็ที่ตกห้ำอีกก็บ่ไหวเนาะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงขากลับนะครับช่วงแล้งๆแล้วล่ะพี่น้องแล้งๆแล้ว หลังฝนตก ให้เก็บภาพบรรยากาศ สองข้างทางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพราะว่าผมเที่ยวเส้นนี้ประจำพี่น้องเที่ยวเส้นนี้ประจำเส้นนี้จากบ้านผมมาหนองบัวแดงก็ประมาณหกสิบกิโลครับหกสิบกิโลจากหนองบัวระเวมาหนองบัวแดง ก็หกสิบกิโล
ถ้าไปเท่ากับได้ถือมือ ทุกๆอำเภอล้วนข้าวกล้านาดี ปูปลาอยู่ลำที่เยอะจัง เอาเข้าติดดังมุดลงสามนาที ที่ได้ปลากองเต็มฝั่งที